ครับผมตอนนี้ iPhone สิบสาม อยู่ในมือผมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันนะครับว่าอ่าเป็นยังไงครับ ตัวนี้เป็นตัวสีฟ้านะครับ Sierra Blue นะครับสีใหม่เขานะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าสวยงามแล้วก็มีอะไรแตกต่างจาก iPhone สิบสอง Pro Max ไหมครับ ตัวนี้เป็น สิบสอง Pro ไอ้ตัวนี้ สิบสาม Pro Max นะครับ แล้วดูว่าจะแตกต่างกับ สิบสอง ไหม เดี๋ยวมาดูครับ กล่องก็ไม่มีพลาสติกหุ้มมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือไม่มีพลาสติกหุ้มมาแล้วนะ เขามีเป็นแบบนี้ผมแกะไปแล้วผมแบบแกะไปแล้ว เขาก็จะมีแบบนี้คือแปะตรงที่กล่องมานะครับ แล้วเราก็ฉีกฉีกเรียกว่าฉีกออกก่อนฉีกฉีกฉีกก็เปิดได้เลยนะครับ เราก็เช็ค IMEI เช็คอะไรตรงก็เปิดกันเลยนะครับ เปิดกล่องก็สไตล์เดิมครับ กล่องจะบางๆหน่อยครับ เพราะไม่มีอะแดปเตอร์แถมมาแล้วนะครับ เปิดมาก็จะเจอเครื่องเลยครับ คว่ำหน้าลงนะครับ แล้วก็จะเห็นกล้องเม็ดโตๆสามเม็ดอยู่นะครับ ชานมไข่มุกยังเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าไข่มุกอันนี้ใหญ่ขึ้นนะครับ นี่เลยตัวเครื่องก็จะมีแค่นี้ก็แปะมานะครับนี่ก็จะบอกปุ่ม power อยู่ตรงนี้อ่าเร่งเสียงลดเสียงกระดิ่งอะไรเนี่ยเขาก็จะแปะมาแล้วก็บอกก็หลอกหน้าจอนะครับ แล้วก็กดเปิดนะครับ ในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวระหว่างรอเปิด เปิดเครื่องนะครับ อืม กล่องก็มีแถมสายนะครับ เหมือนเดิมครับแรปเตอร์ไม่มีมีแค่สายนะครับ ใช้ของเดิมได้นะครับ อ่าใช้ได้ตั้งแต่ สิบแปด ยี่สิบ วัตต์ก็ใช้ได้ แล้วก็ที่จริงตัวนี้รองรับ สามสิบ วัตต์นะครับ ก็จะมีที่แทงซิมให้ แล้วก็เป็นสติ๊กเกอร์เหมือนเดิมครับ ให้ทุกรุ่นนะครับ แล้วก็พวกเอกสารต่างๆนะครับ ก็จะมีแค่นี้ในกล่องนะครับ ราคาเครื่องแสนแพง แต่มีแค่นี้นะครับ มีแค่นี้นะครับ เราก็มาดูตัวเครื่องกันดีกว่าครับ ตัวเครื่องสีสวยงามไหมนี่ อ่า สวยงามไหมครับ ขอบนี่ไงเงาครับ เป็นลายนิ้วมือแน่นอนตอนนี้ <laughs> ดูเลยครับ เป็นลายนิ้วมือแน่นอน แต่ก็สวยครับ สี สีสวยนะครับ สีฟ้า ที่เราเห็นตัวแตกต่างเลยคือเลนส์กล้องใหญ่กว่า สิบสอง Pro Max นะครับ ตัวนี้เบลเลอร์เลยครับ มาใหญ่เบลเลอร์นะครับ แล้วก็ตำแหน่งสองซิมก็เปลี่ยนตำแหน่งขยับขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ ส่วนอย่างอื่นก็แทบจะเหมือน สิบสอง Pro Max ทุกอย่างนะครับ อ่า ไม่ ไม่เหมือนทุกอย่างครับ ติ่งนะครับ ติ่งตรงนี้แคบลง เห็นไหมตรงนี้แคบลงแล้วนะครับ แล้วก็จอเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์แล้วนะครับ นี่ อ่า รูปลักษณ์ภายนอกก็สวยงามนะครับ นี่ สำหรับลูกค้าที่ไปรับเครื่องก็อย่าลืม test รายละเอียดนะครับ test ลายเนี่ยมีมีร่องรอยไหมน็อตเนิร์ดไขสนิทหรือเปล่านะครับ แล้วก็ จอสีจอต่างๆเนี่ยมีจุดมีด่างอะไรไหมหรือเปล่าเราก็ต้องควรที่จะเช็คก่อนนะครับ ก็ในกล่องก็มีแค่นี้ครับก็นี้ก็ activate เข้าหน้าเมนูใช้งานได้นะครับ อ่าถ้าเกิดใคร อยากได้อยากลองนะครับ ก็ไปที่ช็อปได้เลยนะครับ ไปที่ช็อปไปลองขอลองไปลอง test มีตอนนี้คือมีหมดแล้วครับ ก็เดินเข้าช็อปแล้วก็ไป test เครื่องกันได้เลย ถ้าใคร จำเป็นต้องซื้อก็ซื้อได้เลยนะครับ